สวัสดีค่ะซอเองนะคะกลับมาเจอกันอีกแล้วเนาะหลังจากที่ห่างหายกันไปนานนานมากๆจริงๆเพราะว่าซอกลับต่างจังหวัดแล้วก็แบบไม่ค่อยว่างไม่ค่อยมาทำ react หรือลงคลิปอะไรแล้วก็ไม่ค่อยได้ตามแบบต้นเฟิร์สหน้างานด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าวันนี้โอกาสดี <laughs> โอกาสดีที่กลับมา react ซึ่งแน่นอนค่ะกลับมา react กับ การเป็นศิลปิน เต็มตัวของ น้อง First One ที่ค่ายประกาศออกมาก่อนหน้านี้เนาะแล้วก็ตอนนี้ค่ะมันก็คือ MV น้อง <laughs> มาแล้วก็เลยกลับมา react โอ๊ยรู้สึก พอมันไม่ได้แบบอันนี้นานก็ รู้สึกแปลกๆแล้วก็ตอนนี้คือตื่นเต้นด้วยแบบว่า ตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้นว่าจริงๆก็คือเดี๋ยวอ่ะจะว่าจะไปดูเลยแต่ว่าอันดับแรกก็คือขอแสดงความยินดีกับน้อง First One ด้วยนะคะที่ได้เป็นศิลปินเต็มตัวแล้วของค่าย DMD Music เนาะก็ จะว่ายังไงดี ในที่สุดเนาะในที่สุดก็มาถึงคิวของน้องแล้วยังไงก็ ยินดีด้วยนะคะแล้วก็ตอนนี้เราจะ ไปดูกันแล้วนะครับก็คืออันนี้มันนับถอยหลังอยู่ก็แบบอันนี้นิดนึงเนาะ <laughs> ทุกคน <laughs> ตื่นเต้นโอเค เดี๋ยวกดอันนี้ไปก่อนเนาะ ไม่รู้จะได้ยินหรือเปล่าอ่ะ อยู่ไกลนิดนึงมาครับมาแล้วนะ 1 2 3
First one, you are my first love. First love, you're the first one. First one, you are my first love. First love, you're the first one.
มือสั่น เอานี่เป็นท่อนแรกค่ะไม่ใช่ท่อนฮุก
ไอแดดจางๆในยามเช้าตื่นมาในวันอากาศหนาวมันก็คงจะดี แต่คนแรกที่เจอเป็นเธอในตรงนั้นอยากให้เดือนวันต่อจากนี้มีเธอคนดีอยู่ข้างกันเดินเข้าไปกับฉัน
เสียง เฮ้ย
จากนี้ชั่วนิรันดร์จะขอกุมมือเธอไว้และวันใดเธออ่อนแรงเหนื่อยล้าไปกับทุกอย่าง จะเหมือนสายลมที่ผ่านปัดเป่าท้องฟ้าให้สว่างกลับมาอีกครั้ง Come with me ก็เธอคือ first one คนเดียวในใจฉันก็เธอคือ first one my only one การมีเธอมาอยู่ข้างๆกันทำให้รู้ว่าฉันโชคดีม แค่ไหนคนแรกที่ทำให้รู้สึกปลอดภัยคนแรกที่ทำให้หวั่นไหว รู้ไหม เธอคือคนแรกที่ทำให้รักฉันหมดทั้งหัวใจ
ไม่กะจะไม่ร้องแต่ตอนนี้เริ่มละเริ่มน้ำตาคลอละ
คอยปลุกในวันที่ตื่นสายคอยดูแลกันอยู่ข้างกายเธอมันเป็นดอกไม้ ที่สวยงามเกินใครดอกไม้ในหัวใจฉันและวันใดเธออ่อนแรงเหนื่อยล้าไปกับทุกอย่าง
ตกใจหมด <laughs> โอ้ย
เจอเป็นแสงที่ผ่านปัดเป่าท้องฟ้าให้สว่างกลับมาอีกครั้ง
ว้าย
Come with me ก็เธอคือ first one คนเดียวในใจฉันก็เธอคือ first one my only one การมีเธอมาอยู่ข้างๆกันเธอ
น่ารักอ่ะ
ให้รู้ว่าฉันโชคดีมากแค่ไหนเป็นคนแรกที่ทำให้รู้สึกปลอดภัยคนแรกที่ทำให้หวั่นไหว รู้ไหม เธอคือคนแรกที่ทำให้รักฉันหมดทั้งหัวใจ เธอคือ first one คนเดียวในใจฉันก็เธอคือ first one my only one มีเธอมาอยู่ข้างๆกัน
เอาจริงคอตามได้แล้วอ่ะ
ให้รู้ว่าฉันโชคดีมากแค่ไหนคนแรกที่ทำให้รู้สึกปลอดภัยคนแรกที่ทำให้หวั่นไหว
ดีแกดีมาก
เธอคือคนแรกที่ทำให้รักฉันหมดทั้งหัวใจ You are my first love, first love. You are the first one, first one. You are my first love, first love. You are the first one.
มันจบดีหรือไม่ดี เหมือนจะมีภาคต่อเลยอะ โลโก้ ทุกคน ดี ดีมาก เอาจริงเพลงติดหูนะ คือพอมัน ไปแล้วอะท่อนสองอะเหมือนเราฮึมฮัมขึ้นมาได้เลยเว้ย หล่อมากน้องหล่อมากถึงเราจะเป็นลูกแบบถึงเฟิร์สจะเป็นลูกเราอะแต่ MV นี้น้องหล่อจริงแล้วนางเอกมีก็น่ารักมาก เก่งอะ คือน้ำตาแอบคลอแต่ว่ายังไม่ร้องคือทุกคนคือกำลังฮึบอยู่แล้วเมื่อกี้แบบ กำอย่างเงี้ยฮึบค่ะฮึบ ก็ ไม่รู้จะวิเคราะห์อะไรดี เดี๋ยวแบบเราจะไป หวีดอะไรในทวิตเตอร์ต่อละกัน คือตอนนี้ก็ คงไม่มีอะไรแล้ว ก็แค่แบบอยากจะบอกว่า ดีใจกับเฟิร์สอีกรอบหนึ่งนะคะ ที่ได้เป็นศิลปินเต็มตัวแล้วเนาะแบบเย้ เย้ เย้ในที่สุดเนาะแบบ ทุกคนอ๋อแล้วก็แบบ น้องจะมีคอนด้วยนะ อย่าลืม ไปซื้อบัตรกันนะทุกคน ใครที่โดนน้องเฟิร์สศิลปินคนใหม่คนนี้ตกจาก MV นี้นะคะ ตกจากแบบ Official หรือเพลงเดบิวต์นี้นะ อย่าลืมไปซื้อบัตรไปดูน้องกันนะคะ ที่หาบัตรเนาะทุกคน แล้วก็วันที่ 25 นี้ด้วยนะ น้อง 25 27 น้องมีร้องเพลงนะทุกคน อย่าลืมไปนะ ใครที่โดนน้องตกอะ่ะ ตอนนี้ ซอขออนุญาตไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เยี่ยม เยี่ยม ไป